สวัสดีครับผม วันนี้มาสาธิตกันลาว เวลาลูกค้าหรือ ทานที่ได้ค่อยห้อยไปครับ เนี่ยผมยกทำสาธิตให้ตัวอย่างให้นิดหน่อย ครับ เนี่ยห้าตะกร้าประมาณนี้ เอาไข่มาวาง ครับ เดี๋ยวก็ห้ากอง ฟูม ประมาณนี้ ตัดก้นออก แล้วก็วางในน้ำเลย เนี่ย ง่ายๆแบบเนี้ย แค่นี้ครับ สำหรับติดความผมผมจะใช้วิธีนี้ส่วนใหญ่ ก็มัน กันหมดกัน กบเครียดอะไรได้ นะ เวลาลูกออกเขาจะตกลงน้ำเลย แล้วก็ห้า ฝ้า พลาสติกหรือฝ้าหรือตาข่ายก็ได้ครับ ปิดแค่นี้จบ ถ้าเกิดกลัวลมแรงก็อาจจะตัดสัก หนุ่มไปสักนิดก่อน แค่นี้ เป็นเจ็ดชิ้น ไปใช้ได้หลายวิธีนะครับ แต่เดี๋ยวแผ่นโฟมรองแล้วก็มันตก ลูกมันออกแล้วไม่ตกถึงน้ำเลย กลัวเวลาเราไม่อยู่อ่ะลูกมันไม่ได้ลงน้ำมันจะแห้งตาย ครับหรือใช้แบบวิธีนึง นี่แบบนี้เลยของผม นี่ เอาไปวางบนกิ่งไม้เลย อ่า ก็ใช้ได้เหมือนกันปกติ ผมก็ทำอยู่แบบนี้ หล่นหล่นห้อยให้หมดแล้ว เนี่ยมาเล็กแนะนำเล็กๆน้อยๆให้กับผู้สนใจมือใหม่ แต่หลายๆคนคงรู้แล้วแหละ ครับมีไรถูกสอบถามได้ครับ อ่านี่โบนี่เป็นห้อยโค้งนาห้อยปัง ห้อยโค้งตาย ห้อยคุ้ม แล้วก็ห้อยโล เลี้ยงดูมันอยู่กันได้ไหม ข้างบนนู้นก็จะเป็นเปลือกอ้อยที่ บางตัวก็ปลดระว่างบางตัวก็ อ่า ตาย ก็มีบ้างเป็นเรื่องปกติ ครับผม สำหรับมือใหม่ผมแนะนำนิดนึง เลี้ยง ในโตงหรือในบ่อเล็กๆก่อนไม่ต้องรีบใจเย็นๆเพราะผมกับผมเลี้ยงมาสี่ห้าปีแล้วเลี้ยงไว้ดูเล่น หลุมโนเยอะเลยต้องขยาย อืมกี่รบบ่อก็ปลูกผักมั่งอะไรมั่งมัวตัว โอเคนะครับ สวัสดีครับ